สวัสดีครับท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องคนหาเหรียญ ชาแนล ก็มีเหรียญแปลกเช่นเคยถ้าเหรียญไม่แปลก ทางช่องของเราก็ไม่มารีวิว มารีวิวเพื่ออะไรมารีวิวเพื่อให้ดู ให้รู้ ว่าเหรียญแปลกชนิดหนึ่งบาท มีแบบไหนบ้าง นะครับ ถ้าถามว่า เหรียญไม่มีการซื้อขายไม่มีราคานำมารีวิวทำไม เหรียญที่ไม่มีราคา ไม่มีการซื้อขาย ก็เป็นเหรียญที่แปลก ช่องคนหาเหรียญ ชาแนล ก็หาเหรียญมา หาเหรียญแปลกมา ให้ดู ไม่มีราคาซื้อขายก็ ไม่เป็นไร ถ้าคนชอบเขาก็อยากดู นะครับ ดังนั้น ก็ต้อง แจ้งท่านผู้ชมว่า นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญ นะครับ ก็ต้องดู ดูไว้ ดูแล้ว ก็ลองไปพิสูจน์ดูว่า หายากหรือหาง่าย การพิสูจน์ก็คือ แลกเหรียญ อยากพิสูจน์เหรียญหนึ่งบาทก็แลกเหรียญหนึ่งบาทมา คัดดูพลิกดู อาจจะมีแบบนี้หรือไม่ พบเจอง่ายหรือ ยาก นี่ก็คือเป็น แนวทาง เป็นการศึกษาเหรียญ นะครับ มาดูนะครับ ปีพศแรกเหรียญที่จะให้ดู ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ดูด้านหลังเลขศูนย์จะมองไม่ชัด ดูด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยจะให้ดู ตรงชอช้างคำว่า คำว่าเดช นะครับ ตัวหนังสือจะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชแต่จะให้ดูชอช้างคำว่าเดช ชอช้าง ในตัวของชอช้างจะเป็นจะมีลักษณะเนื้อเกิน นะครับ มีลักษณะเนื้อเกิน และ บน ที่ปลายหางชอช้าง ก็จะมีจุด เล็กๆหนึ่งจุด นะครับเหรียญนี้มอง ไม่เห็นนะครับอ่าเห็นแล้ว อ่าเล็กๆหนึ่งจุด นะครับสังเกตดูนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ปลายหางชอช้างนะครับจะมี จุดเล็กๆหนึ่งจุด ตรงตัวของชอช้างจะมีเนื้อเกิน นะครับ ก็มีหลายเหรียญนะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับเหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่ง จุดเล็กๆที่หางชอช้าง จะชัดเจนเป็นบางเหรียญ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นจากการผลิตผิดพลาด นะครับเกิดขึ้นจากการผลิตผิดพลาด พอสังเกตได้นะครับมันเกิดขึ้น <coughs> มันเกิดขึ้นเฉพาะชอช้างและก็มี ตำแหน่งเดียวกันด้วย นะครับเกิดขึ้นที่เฉพาะชอช้างแล้วก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน นะครับด้านหลังก็เลขศูนย์ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน เลขศูนย์เลือนลาง ไม่ชัดเจน นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบ หลังจากที่ ได้ดู เนื้อเกินที่ชอช้างแล้ว ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็มีลักษณะเนื้อเกิน จุดอื่นอีก นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเป็นลักษณะเดียวกันนะครับเลขศูนย์ไม่ชัดเจน แต่ เนื้อเกินก็จะเปลี่ยนจุด เหรียญนี้จะมีเนื้อเกินสามจุด จุดที่หนึ่งก็เนื้อเกินที่สระอู ใต้พอสำเภา จุดที่สองก็จะมีเนื้อเกิน ขอบบา จุดที่สาม ใต้กระดุมเสื้อ เหรียญนี้ มีช่องช่องหนึ่งประกาศรับซื้อหลายปีมาแล้ว เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ แต่เราก็ทางช่องของเราก็ยังไม่มีตอนนั้นยังไม่มี นะครับ ก็เลย มามีตอนหลัง ในช่วงที่เขาอาจจะรับ ไอ้เขาอาจจะปิดการรับซื้อไปแล้ว นะครับ เราก็ติดตามช่องนี้มาเรื่อยๆนะครับ ก็มาในช่วงที่สองก็ ราคารับซื้อก็เหลืออยู่แปดร้อยบาท นะครับ ติดต่อ ซื้อขายไม่ได้ เพราะว่า เรา ไม่รู้จัก ช่องทางของการติดต่อของช่องของเขา ในที่สุดนะครับ สุดท้าย เขาก็ประกาศรับซื้ออีกช่วงหนึ่ง ราคาเหรียญละห้าร้อยบาท นะครับสำหรับเหรียญเนื้อเกินสามจุด ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ของรุ่นเก่ารัชกาลที่เก้า ก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับ เราก็ พบเจอ หายากนะครับ ไม่ใช่หาง่ายนะครับ หายาก เรามีอยู่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญที่เรามีก็ใช้เวลาในการหาก็ หลายปี นะครับ สามสี่ ปี ก็เก็บไว้ เผื่อราคามันจะกลับมาอีก นะครับ ก็ ในคลิปนี้ก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็มามีเนื้อเกินไอปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็มามีเนื้อเกินอยู่ ที่ดวงตา ดวงตาข้างซ้าย นะครับ มีเนื้อเกินก้อนใหญ่ที่ดวงตาข้างซ้าย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นปีสุดท้ายนะครับของเหรียญรุ่นเก่า ปีสุดท้ายของการผลิตเหรียญรุ่นเก่า นะครับ ต่อจากเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็มีเหรียญเนื้อเกินเหมือนกันนะครับ มีเหรียญแปลกเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เหรียญนี้ก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนื้อเกินที่ ดวงตา เราก็มีเหรียญแปลกมาให้ท่านผู้ชมได้ ได้ดู นะครับ ยังไม่หมดนะครับ ช่องของเรายังมีเหรียญแปลกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชนิดหนึ่งบาท ชนิดห้าบาท ชนิดสิบบาท คลิปต่อไปเราก็จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ